สวัสดีทุกท่านกลับมาผมใน Kim sirapop YT ครับวันนี้รายการใหม่คุณผู้ชมครับรายการคิมกินในหอแน่รายการใหม่ไปจัดไป อี พี แรกคุณผู้ชมครับครับวันนี้ครับท่านผู้ชมเรียวๆทำไทม์กูไม่มีอะไรทำจริงๆนะขอพูดคำอย่างหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับผมไม่เคยจะคิดมารายการจะทำอาหารเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนกับว่าแบบเออทำอาหารผมทำไม่เป็นว่ะท่านผู้ชมเอ้ยผมทำไม่เป็น แต่วันนี้จัดหน่อยแล้วกันนะครับมีคนเรียกร้องมาใครเรียกร้องไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะแบบ real time เลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เช็ดมงเช็ดหม้ออ่าก่อนหน้านั้นผมทำการเอาหม้อเนี่ยไปทำไปรวนหมูนะท่านผู้ชมนะหรือว่าเอาไปคลุกหมูให้หมูสับหมูมันสุกนะครับนะก็ได้หมูมานะท่านผู้ชมนะนี่แบบ real ทำ time เราพูดไปด้วยถือไปด้วยนะครับคือรายการเนี่ยคิมกินในหอเนี่ยจะ real time แบบที่ว่าแบบท่านผู้ชมจะมีคนแบบ set up ถ้วยต่างๆใส่ประมาณเท่าไหร่อะไรปริมาณเท่าไหร่ Kim sirapop YT ไม่มีจะจัดแบบ real time ให้ท่านผู้ชมเต็มๆเลยท่านผู้ชมครับแค่เตรียมช้อนเตรียมข้าวเตรียมข้าวเตรียมอะไรมาผัดนะท่านผู้ชมนะอย่างอื่นกันแรกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแนะนำวัตถุดิบหน่อยแล้วกันนะเอาอย่างแรกเลยกันน้ำมันน้ำมันพืชต้องมีนะครับจะใช้น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองแล้วแต่ท่านผู้ชมมีแม็กกี้ทอดหอยนางรมนะครับผมหรือคนไหนที่อยากกินวันนี้ผมจะทำข้าวผัดสไตล์ Kim sirapop นะคือใส่น้ำพริกเผานะครับผู้ชมนะแต่บางคนไม่กินกันนะคือมันคนไม่ชอบแหละนะแต่ไม่ต้องใส่ก็ได้ตามผมนะคนที่อยากทำอยากกินอะไรต่างๆมากมายนะครับผมแครอทถั่วฝักยาวแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ข้าวผัดต้องมีหมูสับ เปิดไงวะไอ้เหี้ยเปิดยากอีก <laughs> นะครับนี่หมูสับอันนี้มีเป็นหมูสไลด์สามชั้นแล้วก็มีหมูสับอยู่ข้างในนะครับผมจะทำวันนี้นะครับชมนะกระเทียมรสดีและผงชูรสนี่เองนะครับนะไม่ต้องเรียบร้อยครับผมร่วงนะนะใส่เข้าไป เอาแบบเรียวเรียว real time นะวางบนพื้นนี่แหละนะสไตล์ Kim sirapop ไม่มีแบบจัดเครื่องปรุงเครื่องเป็นเตรียมถ้วยหม้ออะไรนะถ้วยเล็กๆเต็มๆนะครับอันนี้คือสไตล์ Kim sirapop บางปริมาณปริมาณทั้งสิ้นทำสไตล์ผมนี่แหละนะผู้ชมนะดูใจแล้วกันนะดูแค่นั้นแหละนะไม่ต้องวิจารณ์อะไรมากนะถ้าวิจารณ์มากโดน
หนักนะมึงอะ
ก่อนอื่นครับในการใช้ครับก็คือเทน้ำมันก่อนการใส่น้ำมันเนี่ยอ่าคุณอย่าไปเทมากผู้ชมนะผมจะให้เห็นไงดีวะก็คืออ่ะเอาเอานี้กันเทเทไปกันอ่ะเทให้มันถึงครึ่งหม้อเนี่ยไม่ต้องเยอะมากนะข้าวผัดจะทำให้น้ำมันนะครับข้าวผัดเราอ่ะมันจะเกาะน้ำมันนะมันจะอิ่มน้ำมันกันไปนะผู้ชมนะหรือครับเปิดไฟให้แรง นะผู้ชมนะกดสวิตช์ครับเปิดดิ ไหนสวิตช์ขึ้นยังอ่าไปท่านผู้ชมครับนี่คือหม้อที่ผมใช้ตั้งแต่ที่ผมมานี่ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะเจอรายการคิมรื้อของเอากระเทียมลงก่อน หรือคนไหนจะแล้วแต่คนไหนไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ใส่หมูสับไปเลยแล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะคิดนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวจะเจอทำการกระเด็นหรือไม่เนี่ย กระเทียมท่านผู้ชมครับเราก็ใส่เอาพอประมาณ เออเอาประมาณไอ้สัสเอ้ยแม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮียเฮียเฮียมันทำร้ายผมท่านผู้ชมกระเทียมมันทำร้ายผม เฮ้ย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  อ่าครับท่านผู้ชมครับอย่างแรกครับลงหมูหมูที่เราเตรียมมานะครับผมนะแรกลงหมูสับก่อนในการเคลียร์หมูหมูสามชั้นนี่ออกไปก่อนนะท่านผู้ชมนะเอาหมูสับลงก่อนนะแนะนำลงหมูสับก่อนนะครับกระเทียมจะไหม้ท่านผู้ชมจะไหม้แล้วเนี่ยนะสไตล์คิมครับข้าวผัด ไม่มีคำว่าสไตล์ใครทั้งสิ้นไม่ทำเหมือนใครทั้งสิ้นครับผม ทำคนเดียวกินคนเดียวกินในหอนะรายการกินกินในหอก็คือต้องสไตล์ผมเท่านั้นนะ ลงหมูท่านผู้ชมผมจะลงหมูก่อนถ้าคนไหนทำไม่ลงหมูก่อน
แล้วแต่
นี่คือการกำลังผัดท่านผู้ชมนี่นี่นี่คือกำลังผัดหมูนะครับผมนะเอาแบบคือเรารวนหมูเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมไม่มีอะไรทั้งสิ้นให้อ่าน่ากังวลนะครับต้องรวนหมูท่านผู้ชมนะอันนี้แนะนำข้อสังเกตในกรณีแรกเลยนะครับนะต้องรวนหมูก่อนถ้าไม่รวนหมูหมูไม่สุกเลยครับคุณจะกินยังไงล่ะอ่าโอเคครับอันนี้ก็จะใกล้ไหม้ละอ่าแล้วก็ปุ๊บก็ลงพวกนี้ท่านผู้ชมครับไส้กรอกที่เราเตรียมไว้ อ่ะลงไว้แค่ครึ่งแล้วกัน จะลงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับคือทำไมยังไม่ลงข้าวก่อนนะครับเราลงไอ้พวกที่เป็นเครื่องวัตถุดิบไว้ก่อนแล้วกันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจริงๆเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าไอ้คิดนี่มันมันลงหมูลงไส้กรอกก่อนว่าเดี๋ยวก็ไหม้ดิสไตล์กูทำอะไรก็ได้สไตล์ผม จบปะ จบไม่จบ
Oh my god!
อันนี้มันยังไม่สุกเต็มที่มันต้องลงข้าวอ่ะลงข้าวท่านผู้ชมหมูสไลด์เดี๋ยวค่อยถ้าถ้าไม่อิ่มก็ค่อยลงอีกทีการลงข้าวเนี่ยข้าวมันอยู่ในตู้เย็นครับหรือบางคนไม่ได้อยู่ข้าวในตู้เย็นก็คือหุงเรียบร้อยไว้วงเต็มที่ไม่ต้องทำตามผมก็ได้ต้องใส่น้ำ น้ำดื่มเนี่ยน้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าน้ำอะไรน้ำน้ำเย็นอะไรน้ำอะไรแม่งของมึงก็แล้วแต่เถอะนะครับ เอาประมาณนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวข้าวจะกินเยอะอิ่มตายนะครับนะบางคนกะประมาณกินเยอะไอ้เยอะเหลือมันอุ่นไว้วันวันรุ่งขึ้นนะครับผู้ชมนะแต่ท่านผู้ชมที่จะกินกันไปเดี๋ยวเราผัดเลยดีกว่าเนี่ยแล้วก็บี้บี้บี้ข้าวกันท่านผู้ชมนะเพราะว่าข้าวมันอยู่ตู้เย็นมันแข็งนะครับรายการนี้เนี่ยที่ผมคิดมาผมผมว่างนะท่านผู้ชมนะคือถามว่าทำทำอาหารเป็นไหมอยู่ที่บ้านไม่เคยทำเลยครับเอาพูดตามจริงเอาเย็นเนี่ยเห็นไหมหูตกไปแล้วเนี่ยเก็บใส่พื้นครับรอเลยอาหารเพียบ
What?
อย่างแรกใส่น้ำนิดนึงครับท่านผู้ชมครับอย่าไปใส่น้ำเยอะไปทันเดี๋ยวมันจะทำให้เสียรสชาตินะครับผมใส่เนี้ยพอแค่นี้ก็จะทำให้ข้าวมันนิ่มนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมกินข้าวผัดข้าวผัดแข็งอ่ะเออเอาจริงถ้าจะทำนะครับใส่น้ำนิดนึงพอแค่นั้นแหละนะครับผมอย่างแรกครับหอยนางรมครับท่านผู้ชมจะขาดเลยนะซอสหอยนางรมแล้วแต่ท่านผู้ชมท่าน
All fucking night.
นะ จะใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่อ่ะผมประมาณเท่านี้กันว่าข้าวมันเยอะแล้วก็ใส่แม็กกี้แม็กกี้สักสามหยดกัน นะครับเอาให้พอประมาณเราพอกินได้ครับไม่ตายก็แค่นั้นแหละนะขอให้ความอยู่รอดแล้วกันอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ฝีมือเรานะครับคนไหนว่าไม่อร่อยก็มาทำเองแค่นั้นจบครับนะคนไหนว่าไม่อร่อยโอ้พี่ผมขอกินของพี่หน่อยพี่ห่อมาจากอ่าจากหอพี่ไปบ้านผมหน่อยแบบเนี้ยทำเองนะน้องนะอืมแค่นั้นแหละง่ายๆสบายสบายที่ทำไมทำว่าผมจับนี้นะมันไม่ถนัดครับให้ผมจับนี่ บ้าเนี่ยจับเนี้ยจับนี้ดีกว่าเนี่ยเพราะหม้อมันเล็ก เราให้ไฟพักมันหลุดหรือยังไงวะเนี่ยฮะ <laughs> ทำไมมันนิ่งนิ่งจัดเลยวะเดี๋ยวเราจะลงผักนะผู้ชมข้าวจะไหม้แล้วตามสไตล์ที่มันทิ้งไว้นะครับนี่ข้าวตกไปเรียบร้อยครับไม่ต้องเป็นไรหรอกมันมีเยอะแล้วไม่ต้องกลัวข้าวจะไหม้แล้วข้าวจะไหม้แล้วเดี๋ยวขอเติมน้ำว่าจะทำให้มันแห้งครับผู้ชมถ้ามันกลิ่นไหม้มารีบเติมน้ำนะแนะนำข้อแนะนำจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลงผักก่อน ผักที่ผมจะมีคือแครอทนะครับคือเราจะเพิ่มอาหารประโยชน์ครบห้าหมู่แล้วกันในข้าวผัดสไตล์ผมนะ นะครับเราจะเราลงผักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมความอร่อยว่าท่านผู้ชมนะเออสไตล์เราทำอะไรก็ได้สไตล์เราแหละไม่มีอะไรยากท่านผู้ชมคุณจะทำอะไรของคุณคุณทำเลยครับนะคุณต้องลงมือทำคุณอย่าไปขี้เกียจขี้เกียจมันก็จะอยู่แค่นั้นแหละคุณซื้อแก๊ปคุณซื้ออะไรอาหารนะคุณซื้อแก๊ปซื้อไลน์แมนอะไรคุณซื้อมาประมาณแบบห้าสิบหกสิบแล้วท่านผู้ชมนะทำเองนี้งบประมาณก็ไม่ค่อยกี่บาทสิบบาทยี่สิบบาทก็รวมๆไม่ถึงร้อยครับผมแค่ซื้ออะไรมาแบบนี้นะซื้อคงซื้อข้าวจะทำให้ไม่ต้องใส่แบบวัตถุดิบผมเยอะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะเอาจริงไม่ต้องเยอะเหมือนผมก็ได้นะครับอ่าโอเคเราลงผักลงอะไรเรียบร้อยแล้วอ่าเราเหลือพริกเผาครับ โอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันไหม้นะครับพริกเผานะครับเราลง <laughs> เร็วๆแล้วแกะเร็วๆเลยนะ เนี่ยมันมันแข็งนิดนึงเออนะครับน้ำพริกเผาให้ เอา เอา <laughs> เอาซ่อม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 นะครับเอาประมาณไม่กะเองกะเองกะเองนะผมไม่บอกว่าจะใส่ปริมาณเท่าไหร่กะเองมีปริมาณพี่ปริมาณเท่าไหร่ครับพี่กะเองครับคุณอยากเอาสีเข้มหรือคุณอยากเอาเผ็ดมากชอบกินน้ำพริกเผาคุณกะเองแต่ผมชอบกินน้ำพริกเผามากอ่าตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับทำให้มันคลุกเคล้าด้วยกันนะเออพูดแม่งเหมือนเชฟเลยคุณนี่เหมือนจะพริกเผานะจะน้อยจนเกินไปนะเนี่ย ข้าวยังคลุกกันโอ้โห มึงแว้นอะไรกันวะเนี่ย อันนี้เราใส่น้ำพริกเผาน้อยเกินไปใส่เยอะนะก็เลยแบบอืมอ่ะใส่อ่ะครั้งสุดท้ายกันให้มัน ให้มันคลุกเคล้านิดนึงนะครับผมนะ เพื่อให้มันได้รสชาติน้ำพริกเผากันสไตล์ศิลปภพนะครับผมนะให้มันอร่อยอร่อยนิดนึงนี่ได้กลิ่นน้ำพริกเผาว่าหอมหอมใครแบบไม่เคยกินน้ำพริกเผาคุณต้องลองดูคุณถึงอร่อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราทำการใส่ถ้วยแล้วใส่จานนะใส่จานนะไม่ใช่ถ้วยพูดรัวๆครับ อี พี แรกนะมันมีอะไรผิดพลาดกันใดนะเราจัดรายการแบบเรียวๆนะตั้งกงตั้งกล้องแค่นี้แหละนะไม่มีอะไรยากดูครับท่านผู้ชมกินคนเดียวแต่กินได้วันรุ่งขึ้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมจะไปกินวันรุ่งขึ้นอีกนะครับผมทำไว้กินวันรุ่งขึ้นโอ้ยดูสีหน้าหน้าตาดิ
อร่อย
นี่เห็นแค่นี้กูอยากกินแล้วที่มันเยอะเพราะว่าผมไปทำวันรุ่งขึ้นไว้อุ่นกินได้นะครับนี่คือข้าวผัดสไตล์ Kim sirapop ครับเดี๋ยวไปชม insert กันนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เราถ่าย insert เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันท่านผู้ชมคือมาถ่าย insert แค่แป๊บเดียวนะจบๆมาคือข้าวผัดมันทำง่ายๆท่านผู้ชมครับแต่กะเพราเนี่ย ต้องคิดดีๆนะข้าวผัดนะครับผมนะข้าวผัดไม่ต้องจำเป็นต้องไฟแรงกินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ วันน้องตอมยังกินได้ ไอ้เหี้ยโคตรอร่อยจัดเลยว่ะ อืม
Nice.
ถือว่าโอเคมากครับคุณผู้ชม รสชาติอร่อยมากคือเราเราเราใส่น้ำพริกเผาด้วยมันได้กลิ่นน้ำพริกเผาแล้วก็ได้รสชาติน้ำพริกเผา มาส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับในการชิมในหอครับอ่ะถือว่าจบแค่นี้กันในข้าวผัดสไตล์ Kim sirapop มาดูกันคุณผู้ชมครับ อี พี ต่อไปจะเป็นอาหารอะไรก็ชมกันได้คุณผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็คือไม่มีอะไรทำอ่ะมันไม่มีคลิปจะลง ทำอาหารให้แม่งดูเลยกันนะจบแค่นี้คุณผู้ชมครับ